เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เรามีเทปูนกันสิบหกคิว สิบหกคิวก็ไม่น่าจะพอนะ ช่างวุฒิกำลังดำเนินการอยู่นะ ปรับพื้นหน้าปูน อุบเหี่ยวเหลียวชอบหน่อย แม่ชีจิระสันตะ สุทธเมธ เอาบันอ้วน บุ๋ม ศรีไพร แม่ชีคุตะวิเชียน พ่อหัด ครูสำเรียง ทานกระโทกแล้วก็บุ๋ม แล้วก็ยอดมนุษย์แม่ชีวิริยะ หลวงพ่อชุ่มพ่อประสิทธิ์นะ หลายคนอยู่นะ พวกหัวอ่างก็มากันหลายคนอยู่แม่แม่หัวอ่างนะมาช่วยงานกัน กองกาดโนเกลือมาอนุโมทนาบุญกับพวกเราแล้วนะ มันเทเสร็จแล้วไม่ต้องแล้วไม่ชีไม่ต้องแล้วมันถึงนี่แล้ว แม่ชีสันตะแม่ชีนรินทานะ อะไรนี้คือหน้างานที่เราเทปูนสิบหกคิววันนี้ ประมาณห้าคัน บางคันก็สามคิวบางคันก็สามคิวครึ่งแต่ต้องได้สิบหกคิวในวันนี้ คำนวณไปแต่ก็ ฝนลงเม็ดปอแปะนะ ก็เสี่ยงเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะถ้าไม่ตกลงประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรถ้ามากกว่านี้ก็หน้าปูนจะเสีย เพราะเราเทเมื่อเราเตรียมงานมันไม่มันไม่ลงนะแต่ตอนที่เราเทเนี่ย มีเม็ดเล็กๆลงมานะตอนนี้ยังได้อยู่ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณหลายๆท่านมาอนุโมทนาบุญกันกับ ลานธรรมด้านหลังมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมด้วยช่วยกันนะ กำลังตัดไวเมทเพิ่มเติมยมพรมายมพรมา ยมพรเอาเครื่องมือมาสาธุยมพร เครื่องมือมาเพื่อจะตัดหินตรงนี้หินที่โผล่เนี่ย เครื่องมือยมพรนะอำนวยการนะตัดหินตรงนี้ที่โผล่ให้ครูบาคงแล้วก็ครูบาโอมาตัดนะ อานนท์ตายแล้ว อ่าเทกันอีกแล้วตรงนู้นนะ อ่าเราทำอะไรก็ทำให้มันสำเร็จสร้างวัดสร้างวา สร้างคุณงามความดีก็ต้องทำให้สำเร็จ ทำด้วยความตั้งใจ พระอาจารย์ก็พาลูกศิษย์ลูกหาสร้างนะญาติโยมก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน วันนี้หลายคนก็โอนจตุปัจจัยมา ร่วมบุญ อย่าง คุณตู่รัชดาวันก็มาหนึ่งคิวนะ สองพันห้าร้อย บาท สาธุเป็นอย่างยิ่งนะ โน่นปราณีไม้เจียวกลางนะก็เจ้าประจำของเราวันนี้ช่างวุฒิ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ปราดปูนได้เก่งแล้วก็งานปูนเก่งนะก็ ปิดร้านเพื่อจะมา ถวายงานพระอาจารย์ หลายๆคนเลิกงานแล้วก็เข้ามาอย่างนี้วิเชียรสำรวยมันอ้วนอย่างนี้นะ แต่เวลาบางคนก็เป็นชาวบ้านชาวบ้านนะก็ละการละงานจากท้องไร่ท้องนาจากสวนของตน เพื่อเตรียมมาช่วยงานพระอาจารย์นะ หลายๆคนหลายๆท่านช่วยกันคนละไม้คนละมือ งานที่ว่ายากก็สำเร็จนะ คนปาดปูนเป็นก็ปาดปูนคนปาดปูนไม่เป็นก็ไปช่วยเกลี่ยปูน คนปรับพื้น ผูกลวดมัดเหล็กหาแนวหาระดับ ช่างเชื่อมก็ช่วยเชื่อมนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ที่เราทำงานกันนะ ทีมนี้กำลัง ตัดเหล็กแล้วก็ไวเมดนะเหล็กไวเมดนะ ก็ด้านหลังมหาวิหารพุทธปริพานพระอาจารย์ก็จะได้พักบ้างแล้วล่ะเพราะว่า เทมาสามล็อกนี้ก็เกือบจะสุดแล้วเหลือนิดเดียว ก็ถือว่าถ้างานอันไหนมันเสร็จพระอาจารย์ก็ได้พักบ้างนะพระอาจารย์ก็ มีงานต้องเขียนประวัติให้หลวงปู่ไม้ด้วยมีงานที่ต้องเขียนเอกงานที่ต้องเขียนนี่แหละ ก็ เป็นงานหนักอยู่เหมือนกันแล้วก็งานที่ต้องมาคุมงาน พาลูกศิษย์ลูกหาทำซึ่งเป็นงานเดินที่ค้างอยู่ ที่เราต่อเนื่องมาจากพระธาตุจอมผาเราทำมหาวิหาร ก็ต่อเนื่องกันมานะ วันนี้แอดเวิร์ดนะแอดเวิร์ด สามีคุณพลอยมาจากเชียงรายก็มาวันนี้ก็จ่ายค่าพื้นที่ค้างอยู่อีกหนึ่งแสน จ่ายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมี ค่า หินคอร์สอีกนะที่เราจ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งยังอีกส่วนหนึ่ง ก็ต้องจ่ายจ่ายกันอะไรที่มันค้างๆคาๆก็จ่ายจ่ายกัน พยายามที่จะชำระสาสางแล้วก็ทำงานให้สำเร็จนะ ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ที่ช่วยกันช่วยงานและน้ำใจจากทุกๆท่าน ที่มีต่อวัดวาศาสนามีต่อพระอาจารย์แล้วก็วัดป่าผาสูง ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะพระอาจารย์ก็ต้องอาศัยลูกศิษย์นี่แหละ ต้องอาศัย พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทนี่แหละ งานการจึงสำเร็จนะอันว่าพระเจ้าไม่ว่าวัดไหนโด่งดังหรือไม่โด่งดังก็ตามอาศัยญาติโยมทั้งนั้นแหละ มีบุญน้อยบุญมากก็อาศัยญาติโยมทั้งนั้นแหละส่วนร้ายก็คือมีบุญมากก็อาศัยญาติอาศัยโยมมีบุญน้อยก็อาศัยญาติอาศัยโยมทั้งนั้นแหละนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำด้วยตัวตัวเองนะ อันนี้ก็ทุกท่านก็มาถวายแรงถวายงานวันนี้ก็มีสีแร่มี สุทธเมธนะ วีระนาบุญช่วยกัน ทำให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อย่างยิ่งทีเดียวนะ ตามภาพเลยนะเนี่ยก็แม่ชีวิริยะก็คอย ทำสะอาดที่มัน ทำให้พื้นของเราที่ทำไปแล้วสกปรกก็มีคนคอยปัดกวาดทำความสะอาด เก็บงานให้สะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยนี่มหาวิหารอยู่ตรงนี้นะ เราก็พยายามให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ อ่านั่นแหละเราก็เทตรงนั้นเราตรงนี้เราเรื้อนั่งร้านแล้วนะเราก็จะเทตรงนี้ อ่าให้สำเร็จนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน อ่าบานี้มันจะกระเด็นใส่ผนังไหมล่ะ เอาอะไรกั้นไหมจะกระเด็นใส่ผนังไหมล่ะ ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนี่คืออัปเดตในวันนี้ อนุโมทนาในวันนี้กับทุกๆท่าน ที่ช่วยกันช่วยแรง และบางท่านก็บางคนก็ร้อยสองร้อยบาทโอนมาเพิ่มเติม ให้งาน เทปูน ลานธรรมด้านหลังมหาวิหารสำเร็จขอบคุณทุกท่าน สาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญกันเข้ามา ไม่ต้องถือห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อย หรือสาธุบุญกับพระอาจารย์ก็ได้เหมือนกันนะได้บุญหลายๆอย่างช่วยกันนะ พระอาจารย์เห็นลูกศิษย์ลูกหาเขา มาทำงานถวายแรงพระอาจารย์ก็ต้องเป็นคนพูดเองอย่างนี้แหละขอบคุณเขา อนุโมทนาบุญกับเขา เพราะเป็น น้ำจิตน้ำใจของลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงกัน โยมพรก็เข้าไปกวาดปูนเขาเหมือนกันนะ สุทธเมธก็ดันปูนไปไม่ชีด้านโน้นอ่ะเอาเข้าไปด้านโน้น เห็นไหมล่ะงาน ต่างคนก็ต่างทำ ที่ยากมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลย ที่จะไม่สำเร็จก็สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์นะ เอามาเพิ่มเติมใช้ในการบางชิ้นกลางนะมาเพิ่มเติม ขึ้นมานะ ขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับทุกๆคน เรี่ยวแรงแข็งขันกัน ช่วยงานกันนะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอนุโมทนาเป็นอย่างมาก เห็นภาพแล้วก็ชื่นใจว่าเราก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา ว่าเวลาทำงานก็มาช่วยกัน มาช่วยกันทำมาช่วยกันออกแรง มาช่วยกันทำบุญนะ มาช่วยกันสร้างบารมีกันนะ บุญบารมีนี้มีอานิสงส์มีผล ย่อมได้ผลอานิสงส์แน่นอนนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนเนี่ยเนี่ย อ๋อนี่พวกตัดไวเมตรนะ ก็ตัดเลยวันนี้วันที่เก้านะเลิกดียามดี เก้ากันยายนศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคบ่ายๆเราเทปูนนะฝนปอแปะมาสองเม็ดหายไปแล้วขอบคุณฝนมากๆด้วย เพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้อง <laughs> เทปูนที่จะต้องรักษาหน้าปูนรักษาเงินที่เราทำไปก็อยากได้ของดีๆเนาะ จะได้ ไม่เสียหาย กับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ เราจ่ายเงินไปแล้วเราก็อยากได้ของดีจ่ายไปร้อยบาทเราก็อยากได้ของราคาร้อยบาท ไม่ใช่จ่ายไปร้อยบาทนะ ได้ราคาไม่ไม่ถึงร้อยบาท หรือว่าเสียเงินไปเยอะๆแต่ว่าไม่ได้ของดี นะเพราะว่ามันเสียหายเพราะฝนเพราะอะไรพวกนี้นะเราก็อยากให้มันได้ดีๆสมกับเงินที่เราจ่ายไปนะขอบคุณทุกท่าน สาธุกับทุกคน นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านในช่วงนี้นะเห็นภาพกันแล้วนี่โอ้สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งญาติโยมมาอนุโมทนาบุญด้วยนะกับการทำทำกุศลขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนขอเจริญพร